เฮ้ยตามไอ้เหี้ยดูดิ เหยี่ยวข้างต้นไม้ ต้นไม้นี่แหละ ไม่เอาเว้ย กัด นี่กัดอะไรของมันวะ โดน มิดไปเลย มิดไปเลย ปลาไซส์เดียวกันเลยครับ กัดเป็นกบยางแก้คันจิ๋วครับผม มิดไปเลย นี่อยู่ในคอนุ่น <laughs> เนี่ยครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผมอยู่ในปากนึง <laughs> โอเค เช้านี้ก็2แต้มแล้วมาด้วยคันยักษ์ทองและรอกทศกัณฐ์ครับผมโอ้ต้องตีขึ้นฝั่งแล้วก็ลากลงมากัดเลย สุดยอดครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปนครนายกกันต่อ